ฝนตกในพื้นที่อำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีส่งผลให้เกิดน้ำป่าหลากท่วม 7 ตำบลเดือดร้อน 40 หลังคาเรือนเตือนประชาชนในพื้นที่ตำบลตลาดไชยายกของขึ้นไว้บนที่สูง เมื่อเวลา 11 นาฬิกาวันที่ 18 พฤศจิกายน 68 ที่อำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานี มีฝนตกหนักติดต่อกัน 2-3 วันส่งผลให้เกิดน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชนใน 7 ตำบล 40 กว่าหมู่บ้าน ซึ่งทางอำเภอได้ตั้งเครื่องสูบน้ำเพื่อระบายน้ำออกจากเขตชุมชน จากหย่อมความกดอากาศต่ำในพื้นที่ทำให้เกิดฝนตกหนักในเขตอุทยานแห่งชาติแก่งกรุง บริเวณตำบลปากหมาก อำเภอไชยาวัดปริมาณน้ำฝนได้กว่า 200 มิลลิเมตร ทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลาก และน้ำท่วมฉับพลันน้ำล้นตลิ่งไหลลงคลองไม้แดงคลองห้วยตะหมิงไหลลงคลองไชยาบวกกับฝนตกในพื้นที่ข้างเคียงส่งผลให้เกิดน้ำท่วมขังแล้ว 7 ตำบล 40 กว่า หมู่บ้านถนนบางสายรถไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้ โดยเฉพาะถนนสายบ้านดวนดวด ป่าเวเข้าสู่ตลาดไชยา และถนนเส้นสี่แยกไชยาเข้าตลาดไชยาผ่านวัดพระบรมธาตุชัย บางจุดระดับน้ำสูงประมาณ 30-50 เซนติเมตร รถเล็กไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้ นายชยันรัตน์รุ่งโรจน์วรารักษ์นายอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีกล่าวว่ามีฝนตกหนักในพื้นที่ตั้งแต่เมื่อตอนเย็นของวันที่ 17 พฤศจิกายนที่ผ่านมาส่งผลให้เกิดน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนใน 7 ตำบลชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนแล้วกว่า 40 หลังคาเรือนทางอำเภอเร่งติดตั้งเครื่องสูบน้ำจำนวน 5 เครื่องเพื่อระบายน้ำออก ต่อมานายจุมพจน์วรรณฉัตรสิริผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีลงพื้นที่พูดคุยปรึกษาหาแนวทาง และสั่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งช่วยเหลือชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนแบบเร่งด่วน และลงพื้นที่ไปยังบริเวณเครื่องสูบน้ำที่บริเวณตลาดไชยา และประตูระบายน้ำที่วัดพระธาตุไชยา ซึ่งมีน้ำท่วมขังประมาณ 50 เซนติเมตร หลังจากนั้นได้ให้เจ้าหน้าที่เร่งนำกระสอบทรายมาวางกั้นเป็นแนว ขณะที่นายสงบสโตนป้องกันสาธารณภัยจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้แจ้งเตือนประชาชนที่อาศัยอยู่พื้นที่ตำบลตลาดไชยาให้ยกของขึ้นไว้บนที่สูง ให้มีการเคลื่อนย้ายกลุ่มเปราะบางไปในที่ปลอดภัย ในขณะที่แขวงการทางได้นำป้ายมาแจ้งเตือนประชาชนที่สัญจรไปมาบนถนน